หยกมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้กับฮอร์โมนค่ะ เวลาที่จะเลือกน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยที่สุด หยกเลือกใช้เป็นแบรนด์ LAGA ตัวนี้เลยค่ะ เขาเป็นสเปรย์ทำความสะอาดพื้นผิวอเนกประสงค์ LAGA เขาเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ที่คิดค้นสูตรเอง แล้วเขาใช้เวลาพัฒนาสูตรเนี่ยมากกว่า สอง ปีเลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์เนี่ยเขาสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ แต่ขจัดคราบได้จริงไม่แพ้สูตรสารเคมีเลย แล้วเรื่องของกลิ่นคือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่แสบจมูกไม่ฉุนแน่นอน กลิ่นเขาจะหอมสปาที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์ของ LAGA ทุกตัวนะคะ มีความปลอดภัยต่อคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารก่อเกิดมะเร็ง ไม่มีสารที่มีผลต่อฮอร์โมนด้วยค่ะ แล้วเขาขจัดคราบได้หลากหลายมากเลยค่ะ คราบมันคราบสกปรกเช็ดได้ทุกพื้นผิวเลย ไม่ทิ้งสารตกค้างไม่มีสารเคมีอันตราย
แล้วอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่หยกเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ LAGA เขาเป็นแบรนด์ออร์แกนิกก็จริงค่ะ แต่ราคาคือน่ารักมาก แล้วที่สำคัญนะคะ คือมั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมีสะสมในร่างกายแน่นอน ใครที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของทั้งตัวเองและคนในบ้าน แบรนด์ LAGA คือตอบโจทย์สุดๆค่ะ แล้วมาลองใช้กันดูนะคะ